ในโลกที่ผิดเพี้ยน นัดตื่นขึ้นกลางถนนร้างที่เคยคึกคัก ไร้ผู้คนและเสียงใดๆ ขณะที่น้ำพยายามติดต่อใคร ทุกเบอร์กลับขึ้นว่า เบอร์ว่าง โลกใบนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับผู้คนที่เดินสวนไปมาอย่างเลื่อนลอย ไร้เงาติดตามกาย และสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่า สะพานที่ขาดกลับสามารถเดินข้ามไปได้ ราวไร้กฎเกณฑ์ ป้ายถนนโบราณมีคำว่า พานคำเหนือ เปื้อนเลือด เป็นสัญญาณแรกของหายนะที่กำลังมา เมื่อเข้าสู่เมือง เงาของตึกสูงใหญ่กลับเคลื่อนไหวเองได้ ราวกับมีชีวิตชีวา ภายในโรงเรียนร้าง เด็กนักเรียนเดินเป็นแถวอย่างเงียบกริบ ไร้เสียงใดๆ สู่ความมืดมิด น้ำเข้าไปใกล้ แต่เงาเด็กกลับหันมาพร้อมดวงตาเดียวที่น่าสะพรึงกลัว นัดใช้เพลงทดสอบ เงาไม่สลายไป แต่ร่างจริงของเด็กนักเรียนยังคงอยู่ พวกเขาพบพระพุทธรูปไร้หน้า กลางลานวัดร้าง สั่นคลอนจิตวิญญาณแห่งศรัทธา พระสงฆ์ในวัดเปล่งเสียงสวดมนต์อันน่าขนลุก ราวกับวิญญาณสามชั้นประสานกัน น้ำไม่รอช้า สร้างม่านน้ำใสบริสุทธิ์ เพื่อป้องกันเสียงอันชั่วร้ายจากวิญญาณ ร่างพระแตกสลาย เผยอสูรเงาเมืองสูง 3 เมตร ปากฉีกถึงหูทมิฬและน่ากลัว อสูรเงาพุ่งเข้าใส่ด้วยเงาควันทมิฬพร้อมกลืนกินทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว แต่แล้วนัดก็ใช้เพลิงสุริยันเบิกฟ้าทำให้กลางคืนที่มืดมิดสว่างจ้าในพริบตา น้ำใช้ธาราพิสุทธิ์ตรึงอสูรไว้ได้สำเร็จ เผยร่างที่แท้จริงภายใต้เงามืด เงาถูกแยกออกจากร่างคน เผยคนในเมืองที่ถูกควบคุมอย่างน่าเวทนา คนเหล่านั้นตื่นขึ้นร้องไห้บอก มันอยู่ในความฝันของเรา พร้อมความเจ็บปวด เบื้องหน้าพวกเขาคือตำหนักร้างกลางเมืองที่ปกคลุมด้วยความลี้ลับ แต่มีพลังงานบางอย่าง ภายในพับหนังสือเปล่า แต่หมึกกลับค่อยๆ เขียนตัวอักษรขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ นัดเขียนชื่อตัวเองลงไป แสงสว่างอันอบอุ่นก็พวยพุ่งออกมาจากหนังสือทันที น้ำเขียนคำว่าศรัทธา ห้องโถงก็เต็มไปด้วยแม่น้ำใสบริสุทธิ์ไหลเอ่อขึ้น พวกเขาพบแผ่นศิลาจารึกนาคาคัมภีร์โบราณ เปล่งแสงเรืองรองพร้อมพลังลี้ลับ จารึกโบราณเริ่มพูดคุย เปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานแสนนาน จารึกเผยความจริง เงานั้นคืออดีตของมนุษย์ที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด และพวกมันเหล่านั้นเกลียดชังแสงแห่งสัจจะที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ทันใดนั้นศัตรูตนใหม่ก็ปรากฏ เขาคือเจ้านครเงา ผู้มีอำนาจเหนือเงาทั้งมวล ร่างนักบวชผิวดำเงา หัวคล้ายพญานาค มีถางห้าสายพลิ้วไหวอย่างน่าเกรงขาม นัดพุ่งเข้าโจมตี แต่พลังกลับทะลุผ่านเงาไปโดยไร้ผลทำให้นัดต้องหยุดชะงัก น้ำใช้ม่านธาราไร้รูป ล็อกเจ้านครเงาไว้ในพื้นที่แห่งสัจจะอย่างรวดเร็ว เจ้านครเงาตอบโต้ แยกร่างได้5ตัว สร้างความสับสนวุ่นวายในทุกทิศทาง ร่างเงาแต่ละตัวพูดคนละประโยค เสียงก้องกังวาน สร้างความสับสนโอลหม่าน น้ำสวดบทภาวนาเวหาธารา เสียงกึกก้องสะเทือนไปทั่วท้องฟ้าอันมืดมิด ท้องฟ้าเปิดออกอย่างรวดเร็ว สายฟ้าน้ำตกสีฟ้าคราม ร่วงหล่นลงมาบนเมือง ร่างเงาทั้งหมดถูกกระแทกกลับเข้าร่างเดียวอย่างรุนแรง พลังแห่งสัจจะทำงาน นัดฟาดด้วยสุริยะเพลงปฐมจักร พลังอัคคีอันแรงกล้าทำลายความมืดมิด เจ้านครเงาแหลกสลายเป็นเงาจำนวนมหาศาล ลอยฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ เงาเหล่านั้นลอยออกจากบ้านเรือนของผู้คน เผยให้เห็นร่างจริงที่ถูกปลดปล่อย คนทั้งเมืองเริ่มกลับมามีเงาอีกครั้ง ชีวิตชีวากลับคืนสู่เมืองพานคำเหนือ ต้นไม้ที่เคยแห้งเหี่ยว กลับบานสะพรั่งด้วยแสงเรืองรองในยามค่ำคืนอย่างน่าอัศจรรย์ น้ำใช้ธารานาคา ซ่อมแซมถนนที่เคยหายไปทำให้เมืองกลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์ นัดเอามือวางบนแผ่นศิลาจารึกโบราณ ภาพวิบัติเก่าในอดีตก็ปรากฏชัดเจน เมืองนี้เคยบูชาพญานาค ก่อนถูกราชานักรบสาปแช่งด้วยอำนาจของความมืด และเงาดำเหล่านี้คือคำสาปที่สะสมมานานนับพันปี รอคอยการปลดปล่อย เมืองทั้งเมืองถูกซ่อนจากแผนที่โลกจริงมานานเพิ่งถูกเปิดเผยในที่สุด เมืองพานคำเหนือกลับมาปกติ ความสงบสุขคืนสู่ผู้คนอย่างแท้จริง แต่แล้วเสียงพระอรหันต์ก็ปรากฏในความฝันของนัทสื่อสารข้อความสำคัญ พระอรหันต์กล่าวว่า ร่างใหม่ของเจ้ายังไม่สมบูรณ์ บ่งบอกถึงการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุด น้ำฝันถึงทะเลนาคาที่เคยรุ่งเรือง กลับสลายกลายเป็นทะเลทรายอันแห้งแล้ง กลางเมือง ต้นโพขนาดเล็กผลิบานขึ้นมาใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น แต่เงาเด็กเล็กหนึ่งคนยังคงเดินอยู่ในวัดร้าง สะท้อนปริศนาที่ยังคงอยู่
เด็กคนนั้นไร้เงา แต่กลับมองเห็นน้ำราวกับมีความสัมพันธ์พิเศษที่ลึกซึ้ง เด็กน้อยกล่าวว่า พระแม่ทาราจะพาข้ากลับบ้าน ใช่หรือไม่ น้ำพยักหน้าตอบรับแม้จะไม่เข้าใจว่าเด็กคนนี้เป็นใครและมาจากไหน เงาของเด็กน้อยค่อยๆ สลายกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ ทิ้งปริศนาไว้เบื้องหลัง ทันใดนั้น โทรศัพท์ก็ขึ้นภาพใหม่ ศัตรูตนถัดไปอยู่ใต้บาดาลสีแดงฉาน นัดเห็นแสงสว่างแปลกๆ ปรากฏเป็นแผนที่นำทางสู่จุดหมายต่อไป น้ำเห็นนิมิตทะเล สีครามที่คุ้นเคยกำลังเปลี่ยนเป็นสีเลือดอย่างน่ากลัว คนในเมืองเริ่มขุดพบกระดูกนาคขนาดใหญ่ใต้พื้นดิน เป็นสัญญาณใหม่ เงาดำทะมึนเริ่มคลานออกมาจากบ่อนน้ำที่เคยสงบสู่ความวุ่นวายครั้งใหม่ ท้องฟ้าพลันมืดลงอย่างกระทันหันในเมืองพานคำเหนือเพียงแห่งเดียว เสียงเป่าหอยสังข์อันศักดิ์สิทธิ์ดังกึกก้องลงมาจากฟ้าชั้นที่ 7 สิ้นเสียงสังข์ พญานาคองค์ใหม่ก็กำลังจะตื่นขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นบทต่อไป
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว